สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องร้อยเรื่องรักนะคะ ช่องที่จะนำเรื่องราวความรักหลากหลายแง่มุมมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีเรื่องเล่าจากทางบ้านที่ส่งเข้ามา เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และเกิดขึ้นในครอบครัว เป็นเส้นบางๆระหว่างความรัก ความผูกพันที่แปรเปลี่ยนไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวนี้เป็นของคุณฟ้านามสมมุตินะคะ คุณฟ้าเล่าว่าเธอมีน้าสาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณแม่อยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าน้าแก้ว ซึ่งน้าแก้วก็มีสามีชื่อว่าน้าวินค่ะ คุณฟ้าเล่าว่า เธอสนิทกับน้าทั้งสองคนมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะบ้านของคุณฟ้าอยู่ต่างจังหวัด พอต้องเข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพ พ่อแม่ก็ซื้อคอนโดมิเนียมให้อยู่ โดยมีน้าแก้วกับน้าวินคอยรับเป็นผู้ปกครองดูแล คอยช่วยเหลือในยามที่มีปัญหามาโดยตลอด เรียกได้ว่าเป็นเหมือนพ่อแม่คนที่สองในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ค่ะ เวลาผ่านไปจนคุณฟ้าเรียนจบ และเริ่มทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมหรูใจกลางเมือง ด้วยภาระหน้าที่การงานที่ยุ่งวุ่นวาย ก็ทำให้เธอไม่ค่อยได้ติดต่อกับน้าทั้งสองคนบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่ในช่วงหลังๆมานี้ คุณฟ้าสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เวลาที่โทรศัพท์ไปหาน้าแก้ว หรือได้เจอกัน ท่านจะมีท่าทีที่แปลกไป ดูห่างเหิน ไม่สนิทสนมเหมือนเคย ซึ่งมันแตกต่างจากน้าวินโดยสิ้นเชิง เพราะน้าวินยังคงปฏิบัติตัวกับคุณฟ้าเหมือนเดิมเสมอ คอยโทรมาไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ ด้วยความห่วงใยไม่เคยขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาก็นำพาให้เรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณฟ้าต้องเข้าเวรทำงานที่โรงแรมในช่วงเช้า และวันนั้นเอง เธอก็ได้พบกับน้าวินโดยบังเอิญ ท่านมาจัดประชุมสัมมนาที่โรงแรม และต้องเข้าพักอยู่หลายวัน พอลูกค้าส่วนใหญ่ของท่านเป็นชาวต่างชาติระดับ วี ไอ พี เมื่อได้พบกัน คุณฟ้าก็เข้าไปทักทายน้าวินตามปกติเหมือนทุกครั้งที่เจอ ก็คือการสวมกอดและหอมแก้มซ้ายขวา เป็นการทักทายแบบที่เธอทำมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆ น้าวินแนะนำคุณฟ้ากับกลุ่มลูกค้าของท่านว่า เป็นลูกสาว ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศดูเป็นกันเองมากขึ้น หลังจากพูดคุยกันครู่หนึ่ง น้าวินก็ได้เอ่ยปากชวนคุณฟ้าให้มาร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันในคืนนั้น หลังจากมื้ออาหารเย็นอันแสนอบอุ่นสิ้นสุดลง แขกเหรื่อและลูกค้าของน้าวินต่างก็แยกย้ายกันกลับเข้าห้องพัก คุณฟ้าจึงอาสาเดินไปส่งน้าวินที่ห้องของท่าน ในตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปมากกว่าเป็นเพียงหลานสาวที่ห่วงใยคุณน้า เมื่อเข้ามาในห้อง เราสองคนก็นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เหมือนเป็นการอัปเดตชีวิตให้กันและกันฟัง เวลาล่วงเลยไปจนดึกพอสมควร คุณฟ้าจึงขอตัวกลับ นาวินก็ลุกขึ้นเพื่อจะเดินมาส่งที่ประตูห้อง เราสวมกอดกันเพื่อบอกลากันตามปกติ แต่ว่าในครั้งนี้ คุณฟ้ารู้สึกได้ถึงอ้อมกอดที่แน่นขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เธอเองก็อธิบายไม่ถูก แต่เธอก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรไว้ ปล่อยให้ช่วงเวลานั้นดำเนินไปอย่างเงียบๆสักพักใหญ่ คุณฟ้าก็รู้สึกถึงฝ่ามืออุ่นๆของนาวิน ที่กำลังค่อยๆลูบไล้ไปทั่วแผ่นหลังของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกหวาบหวามไปทั้งตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นาวินคงจะสัมผัสได้ถึงปฏิกิริยาของเธอ ท่านจึงกระซิบถามเบาๆว่า หนาวหรอฟ้า คุณฟ้าทั้งเขินทั้งสับสน ทำได้เพียงตอบบ่ายเบี่ยงไปว่า เปล่าค่ะ และในวินาทีต่อมา โดยที่คุณฟ้าไม่ทันได้ตั้งตัว นาวินก็ประทับริมฝีปากของเขาลงบนริมฝีปากของเธอ มันไม่ใช่การหอมแก้มแบบน้าหลานอีกต่อไปแล้ว สัมผัสแรกนั้นอ่อนโยน แต่แล้วก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความลึกซึ้งที่ทำให้หัวใจของคุณฟ้าเต้นระรัว ตอนแรกเธอพยายามเบี่ยงหน้าหลบ แต่สุดท้ายด้วยความรู้สึกที่ยากจะต้านทาน เธอก็เผลอเผยอปากออก เปิดทางให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนได้ก้าวข้ามเส้นที่เคยขีดไว้ วินาทีนั้น โลกทั้งใบของคนสองคนหยุดหมุน ต่างคนต่างปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง มือของนวินลูบไล้ไปตามร่างกายของคุณฟ้า ปลุกเร้าความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ภายใน ขณะที่ร่างกายของเธอ ก็สั่นสะท้านตอบรับทุกสัมผัส ทั้งสองถอยหลังอย่างช้าๆ โดยที่ริมฝีปากยังไม่ลาออกจากกัน จนแผ่นหลังของคุณฟ้าสัมผัสกับขอบเตียงนุ่ม นวินค่อยๆผลักเธอลงนอนอย่างอ่อนโยน ในค่ำคืนนั้นเอง ภายใต้แสงไฟสลัวของห้องพักในโรงแรมหรู ความสัมพันธ์ระหว่างคุณฟ้ากับนวินก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เส้นแบ่งของความเป็นหลานและอาได้เลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงชายหญิงสองคนที่ยอมปล่อยใจไปตามแรงปรารถนาที่อัดอั้นมานาน เสียงลมหายใจที่หนักหน่วงของคนทั้งสองดังประสานกันในความเงียบ มีเพียงเสียงกระซิบที่พร่ำบอกความรู้สึกที่แท้จริงในใจ นวินกระซิบข้างหูของคุณฟ้าบอกว่า เขารักเธอมาตลอด รักในฐานะลูกสาว แล้วก็รักในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเช่นกัน ส่วนคุณฟ้าเอง ในตอนนั้นสติของเธอก็เลือนลางเต็มที เธอตอบสนองเขาไปตามสัญชาตญาณ ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปจนกระทั่งพายุอารมณ์ของทั้งสองสงบลง กว่าคุณฟ้าจะรู้สึกตัวอีกครั้ง ท้องฟ้าข้างนอกก็เริ่มสว่างแล้ว เธอนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของลวิน ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเริ่มถาโถมเข้ามาในหัว แต่เมื่อมองใบหน้าที่หลับไหลของชายข้างกาย ความสับสนก็ตีรวนขึ้นมาอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันผิด แต่ลึกๆแล้ว เธอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือความสุขที่เธอโหยหามาตลอด ณวินลืมตาขึ้นมาเห็นคุณฟ้ากำลังจ้องมองเขาอยู่ เขายิ้มให้อย่างอ่อนโยนและพูดว่า น้ำไม่ได้เผลอตัวนะฟ้า ที่ทำลงไปทั้งหมด น้าตั้งใจ คำสารภาพนั้นทำให้คุณฟ้าพูดอะไรไม่ออก ได้แต่บอกเขาไปว่า อย่าให้น้าแก้วรู้เรื่องของเรานะคะ คืนนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ต้องห้าม ที่ถูกเก็บซ่อนไว้เป็นความลับ นับตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่มีโอกาส คุณฟ้ากับณวินก็จะหาทางมาพบกันเสมอ ต่างคนต่างเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปให้กันและกัน โดยที่น้าแก้ว ผู้เป็นภรรยาและเป็นน้าสาวแท้ๆ ไม่เคยระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและน่าอึดอัดใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก การกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือความรู้สึกที่ถูกกดเข็มไว้นาน อาจนำมาซึ่งปัญหาและความเจ็บปวดที่ยากจะแก้ไขได้ในอนาคตอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเดียวกัน ตัวละครในเรื่องอย่างณวินเอง แม้จะอ้างว่าทำไปด้วยความรัก แต่การกระทำของเขาก็คือการหักหลังภรรยา และล่วงเกินหลานสาวของตัวเอง ส่วนคุณฟ้าเอง แม้จะรู้สึกเหงาและโหยหาความรัก แต่การเลือกที่จะข้ามเส้นความสัมพันธ์กับสามีของน้าสาว ก็เป็นสิ่งที่น่าจะนำมาซึ่งความทุกข์ใจในระยะยาวอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ชมทุกท่านล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความรักจริง ๆ หรือเป็นเพียงความหลงไหลชั่วครู่ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณจะเลือกทำอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ทางช่องยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องร้อยเรื่องรักของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรักในแง่มุมต่างๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ